เสร็จแล้วค่ะ ผักปลูกเองของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีป้ากับน้ำจิ้มตำเองค่ะ เผ็ดกับไม่เผ็ดค่ะ นี่นะคะ ปลูกผักก็ได้กินนะคะ อืม มาค่ะ กินเมี่ยงปลานิลกับฟางค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางก็จะพามาเก็บผักค่ะ เก็บผักอยู่สวนผักของฟางเนาะค่ะ แล้วฟางก็อยากจะอัปเดตให้เบิ่งด้วยค่ะว่าตอนนี้ผักของฟางใหญ่ส่ำใดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันค่ะ นี่ค่ะ สวนผักของฟางเองนะคะ ปลูกเองกินเองค่ะ นี่จากที่เราได้ตัดคะน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออยู่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นกะหล่ำดอกนะคะ มื้อนี้ฟางจะพามาเก็บผักกาดหอมค่ะ หรือว่าบ้านฟางจะเอิ้นง่ายๆว่าผักสลัดเนาะค่ะ แล้วก็จะมาตัดผักกาดขาวพันเบาด้วยค่ะ มื้อนี้เราจะมีเมนูเมี่ยงปลานิลกันนะคะ จะมาตัดผักกาดขาวไปด้วยสักหัวหนึ่งนะคะนี่ ส่วนอันนี้ก็ถ้าจะมาเก็บกันค่ะ นี่ กินกับเมี่ยงนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ฟางเก็บไปประมาณสามรอบได้แล้วนะคะ ฟางเก็บเอาแต่ใบค่ะ เก็บแต่ใบไปกินแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ต้นก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่ ฮอยที่ฟางเด็ดไปดูแล้วค่ะ แต่บ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอนะคะ รอบนี้ก็เลยอยากจะมาให้เบิ่งค่ะ แต่ว่าถ้าเห็นรอบแรกนี่จะสวยมากค่ะ เป็นพุ่ม ตอนนี้ฟางเก็บไปสามรอบแล้วค่ะ ก็เลยจะต้นสูงๆแบบนี้ แต่ก็ยังมีให้กินอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวต้องขอซิมก่อนนะคะ ขมหรือเปล่า อืม เพิ่นบอกให้เก็บตอนเช้าค่ะ มันจะบ่ขม แต่ตอนนี้มันตอนแลงค่ะ ก็เลยอยากจะชิมเบิ่งว่าขมหรือเปล่า แต่ว่าก็ขมนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าคือบ่ขมมากค่ะ โอเคค่ะ กินได้ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาเก็บผักสลัดแล้วก็ผักกาดขาวค่ะ สักหัวหนึ่งนะคะ นี่กำลังเป็นหัวเลย ฟางพาเบิ่งไปนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาเอาไปสักหัวหนึ่งค่ะ มาเก็บผักกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวฟางจะถอนเป็นผักกาดขาวไปก่อนนะคะ สักหัวหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นผักกาดขาวพันธุ์เบานะคะ หนอนลงเยอะมากเลยค่ะ ฟางจะเอาตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวถอนไปเลยค่ะ นี่ดึงไม่ได้ โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักกาดขาวพันธุ์เบานะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ดึงเชือกที่ฟางผูกออกก่อนนะคะ นี่ นี่ค่ะ มันพันธุ์เบาเนาะค่ะ มันก็เลยจะบ่หัวใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เรามัดแล้วเราก็จะได้หัวแบบนี้ค่ะ นะคะ ผักกาดขาวค่ะ สวยๆเลยค่ะ หัวบ่ใหญ่ค่ะ เพราะว่าเป็นพันธุ์เบาค่ะ อืม ผักกาดขาวปลูกเองค่ะ เดี๋ยวเอาไปกินกับเมี่ยงค่ะ ฟางจะเอาแค่ต้นเดียวนะคะ ก็พอละค่ะ เดี๋ยวถอนไปเยอะกินบ่หมดนะคะ แล้วถ้าอยากกินอีกก็ค่อยมาถอนอีกนะคะ หัวนี้ก็สวยค่ะ หัวนี้ก็ ก็เริ่มห่อสวยค่ะ หนอน หนอนกินเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าฟางบ่ได้ฉีดยานะคะ ฟางปลูกแบบปลอดสารเลยค่ะ ยาบ่ฉีดค่ะนี่ อาจจะเห็นรอยใบแบบบ่งามแบบนี้นะคะ หนอนกินค่ะ หนอนลงแบบอย่างเยอะค่ะ อันนี้จะต้นใหญ่กว่าหมู่เลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ยังบ่ทันได้หัวเป็นหัวสักเท่าไหร่นะคะ อืม ตอนนี้ฟางผูกได้ประมาณสิบสอง สิบสองวันแล้วค่ะ สิบสองวันค่ะ หรือสิบสองมื้อนั่นเองนะคะ ที่มัดแบบ มัดแบบนี้ค่ะ ซอยให้เขาห่อนะคะ นี่ ส่วนเชือกนี้เดี๋ยวเราก็เอาไว้ทำมัดต้นที่เรายังบ่ทันได้มัดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวฟางพามาตัดเบิ่งค่ะว่าจะได้หัวสวยส่ำใดนะคะ อุ๊ย อันนี้ครับ เดี๋ยวมาลิใบออกกันเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ตัดออกแบบนี้เลย นี่ค่ะหนอน หนอนยังอยู่เลยค่ะ อู้ นี่ค่ะ โอเคเลยค่ะ ตัวนี้ก็กินได้เหมือนกันค่ะ ใบบ่สวย แต่ว่าก็กินได้นะคะ นี่ค่ะ เราเก็บเอาไปล้าง นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ผักกาดขาว พันเบานะคะ นี่ก็ได้หัวหนึ่งได้กินแล้วค่ะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักสลัดกันต่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บผักสลัดกันต่อนะคะ จะรีใบออกแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นดอกต้นแก่แล้วฟางก็จะโละทิ้งเลยนะคะ อืม สวยๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเก็บแบบนี้ค่ะ เหลือตรงยอดนี้ไว้ให้ได้กินอีกนะคะ เก็บไปเลยค่ะ คงบ่ได้ปลูกไว้หลายนะคะ เพราะว่าปลูกหลายก็กินบ่ทันนะคะ ปลูกแค่นี้ก็รู้สึกว่ากินบ่ทันละค่ะ โตเร็วมากๆเลยค่ะ ยิ่งอากาศหนาว ผักสลัด ผักคะน้า ผักกาดขาวนี่จะสวยมากเลยค่ะ ปลูกช่วงร้อนนี่จะบ่ค่อยโตนะคะ จะโตช้าสำหรับฟางนะคะ เพราะฟางเป็นแบบบ่ค่อยได้บำรุงเยอะค่ะ ส่วนมากบำรุงก็คือจะมีเฉพาะปุ๋ยคอกกับน้ำหมัก เศษอาหารแค่นั้นเองนะคะ อย่างอื่นก็บ่มีค่ะ อู้ สวยงามจริงๆค่ะ เก็บต่อเลยครับ กรอบมากนะคะ เสียงกรอบยังกรอบเลยค่ะ ตรงนี้แบบคือแก่มากแล้วค่ะ ส่วนอันแก่ๆก็เดี๋ยวฟางลิออกเอาไปหมักดินไว้ปุ๋ยเฮ็ดปุ๋ยนะคะ จะกินบ่ได้ละค่ะ เดี๋ยวแก่ไปเดี๋ยวขม แก่เกินก็ขมค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะเต็มถาดแล้วค่ะ ที่เอามาเก็บไปนี่จะกินหมดหรือเปล่านะ พี่ฟางชอบกินอยู่คนเดียวค่ะ พ่อบ่ค่อยกิน พ่อจะกินเป็นผักกาดขาวมากกว่าค่ะ บ่ค่อยมักผักสลัดค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ยังบ่ทันได้เก็บนำหมู่เลยนะคะ ต้นมันก็เลยยังยังบ่ทันได้สูงค่ะ ส่วนหมู่ที่ต้นสูงๆนี่คือฟางเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ พอเก็บอีกอีกสักหน่อยอีกรอบขึ้นมาเบิ่งก็จะสูงกว่านี้ขึ้นไปอีกค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปห่อหมูสามชั้นกินด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ สวย แต่เยอะจัง เก็บแบบมันมือเลยค่ะ แต่ว่าบ่เบิ่งเจ้าของจะกินได้ส่ำใด ก็ต้องเก็บค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นก็จะแก่เกินไปนะคะ ถ้าเก็บแบบนี้จะกินได้นานนะคะ ถ้าถอนเป็นต้นเลยก็จะกินได้แค่รอบเดียวค่ะ แต่ว่าถ้าต้นเอียเอียสุกแบบนี้แล้วนะคะ แตกดอกนี่เขาจะบ่ค่อยนิยมกินกันนะคะ เพราะมันจะขมค่ะ มันจะออกรสชาติขม น่าจะพอแล้วค่ะ อันนี้เก็บไว้นะคะ นี่ โอ้ เต็มเลยค่ะ เต็มมากค่ะ มีผักกาดขาวหัวเดียว แล้วพวกนี้ก็เป็นสลัดทั้งนั้นเลยนะคะ อืม ที่เหลือก็จะบางลงอย่างเยอะเลยนะคะ ส่วนหมู่ใบแก่ๆนี่เดี๋ยวเก็บออกค่ะ เก็บออกไว้ให้ฟางไปผสมเป็นดินหมักค่ะ เอาไปหมักเป็นดินไว้เพาะนะคะ นี่ อันนี้ฟางเก็บนับ ถ้านับตอนนี้ก็คือรอบที่สี่แล้วนะคะ เก็บกินแบบสี่รอบละค่ะ น่าจะอีกรอบนึงค่ะ ฟางก็คงจะต้องโละแปลงละค่ะ ได้ฮอดสี่รอบก็ถือโอเคแล้วนะคะ ปลูกแค่นี้ค่ะ แปลงนิดเดียวเองค่ะ มีแค่บ่กี่ต้นเลยค่ะ เพาะไว้เยอะมากค่ะ แต่ว่าบ่ได้ปลูกค่ะ เหี่ยวทิ้งหมดเลยค่ะ เพาะซองหนึ่งอะค่ะ งอกดีมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ไอกับปุ๋ยคอกนะคะ สักหน่อยก็โอเคแล้ว ก็หมักไว้ปีหนึ่งก็ได้ใส่ค่ะ ผักเศษๆพวกนี้ฟางก็จะเอาไปทิ้งลงในถังเลยค่ะ ในคอกของฟางนะคะ ก็หมดแล้วค่ะ มีแค่ประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคะน้าค่ะ ที่ตัดไปบางแล้วนะคะ บางลงแล้วนะคะ นี่ผักฟางกะคะน้าจะเยอะค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นกะหล่ำปี แต่สรุปแล้วมันบ่ใช่แม่นกะหล่ำค่ะ มันเป็นคะน้าทั้งหมดเลยค่ะ ถูก สงสัยซองนี้เพิ่นอาจจะให้มาผิดนะคะ <laughs> นี่ล่ะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็พามาเก็บผักนะคะ นี่ ผักสลัดงามๆของเราค่ะ ปลอดสารค่ะ เดี๋ยวลองไปล้างแช่น้ำอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ แล้วก็มีผักกาดขาวหัวหนึ่งนะคะ ก็ยังเหลืออีกหลายหัวเลยค่ะ ค่อยๆทยอยกินไปนะคะ เดี๋ยวเมนูตอนเช้าก็น่าจะต้มจืดนะคะ เดี๋ยวมาเก็บผักกาดขาวไปต่อค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะพามาเก็บผักสวนครัวค่ะ ปลูกเองกินเองนะคะ นี่ค่ะ ผักงามๆค่ะ ปลูกกินเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ